มันดีกว่าเกมนี้ ไม่มีโฆษณาแทรกด้วย ดีมาก เย้ย ไอเราก็นึกว่าจะไม่มีโฆษณาแทรกเลยนะ มันก็ยังมีอยู่จนได้เนาะ เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ PT Show Channel นะครับ วันนี้ผมอยู่ในเกมชื่อ Swamp Attack นะครับ จริงๆเกมนี้มีเพลงนะครับ แต่ผมปิดเพลงไว้ เพราะว่า พักหลังๆผมรู้สึกว่าผมโดนลิขสิทธิ์จากเพลงในเกมบ่อยมาก ล่าสุดคือเล่นเกมแข่งรถเลยก็โดนลิขสิทธิ์เกม จากเพลงในเกมไป นะครับ คลิปนี้ก็เลยป้องกันไว้โดยการปิดเพลงในเกมไว้นะครับ ก็เลยอาจจะดูไม่มีเสียง แต่ว่าเสียงเอฟเฟกต์การยิงปืนยังมีอยู่นะครับ มาพูดถึงเรื่องเกมนี้กันดีกว่าครับ เกมนี้เป็นเกมเกี่ยวกับคุณลุงตัวอ้วนๆนะครับ ที่อยู่ตรงข้างๆนี้นะครับ แกจะต้องปกป้องบ้านของแกนะครับ จากกลุ่มจระเข้นะครับ เรื่องราวจะเป็นยังไง ไปดูมาเลยครับผม ด่านที่1นะครับ เริ่มต้นจากยิงขวดที่อยู่ตรงน้ำนี้ออกก่อนนะครับ เมื่อพร้อมแล้วนะครับ จระเข้ก็จะเดินมา จระเข้ที่ไม่ว่ายน้ำนะครับ ที่นี่เขาเดินอย่างเดียว มาสิ 1 2 1 reload ไป reload ไป 1เก็บเหรียญด้วย โชะโชะโชะ มา ไม่เข้าใกล้ได้หรอก โชะโชะ โปะ โปะ ยิงกันรัวๆผมมีระเบิดอยู่อันนึงนี่ฮะ เดี๋ยวจะใช้ระเบิด ในรอบหน้าเนี่ยเขาบอกให้ใช้ระเบิดได้ เดี๋ยวมันมาผมใช้แน่นอน มายัง โยนเลย บึ้ม ไม่ตาย มันไม่ตาย มันไม่ตาย มันก็ต้องยิงอยู่ดีอะนะ อ้าว ผ่านแล้วเว้ยเฮ้ย ง่ายกว่าที่คิดแฮะ ต่อกันที่ด่านที่2เลยแล้วกันนะครับ ด่านที่2 Let's Lock เป็ดเหรอ ยิงก่อน เจออะไรลอยอยู่ในน้ำ ยิงก่อนถามทีหลัง เขาบอกว่ายิงก่อน ของที่มากับน้ำท่วมไม่ใช่ของที่ดีอย่างแน่นอน 1 2 1 2 แน่ reload ไป ยังได้อยู่ แล้วพริกคืออะไรวะ ผมลองคลิกพริกดิ รูปพริกคือ จิ้มเข้าไป ไม่เห็นเป็นอะไรเลยอะ รูปพริกก็ปกตินี่นา หรือว่าเป็นพลังชีวิตของเราหรือเปล่า โหลดเข้าไป 1 2 1 โหลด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  1 2 ทันเว้ยเฮ้ย โหลดโหลดโหลดลุงโหลด ลุงโหลดเร็วๆ เดี๋ยวไม่ทันการนะลุง ลุงต้องโหลดกระสุนให้เร็วกว่านี้นะครับ ถ้าลุงโหลดช้านี่ชีวิตชิบหายแน่นอน มันขึ้นอยู่กับลุงแล้วล่ะ เรื่องทั้งหมดอะ งั้นลุงต้องโหลดปืนให้ทัน ทันที่ผมจะยิง ผมขอแค่นั้น ลุงทำได้ไหม ลุงต้องทำให้ได้นะ ผมจะเป็นกำลังใจให้ โชว์ตัวอะไรวะเนี่ย alligator เต่ายักษ์ ไม่ใช่ ใช่นั่นแหละ alligator นั่นแหละถูกละ สายพันธุ์ alligator แต่ไม่ใช่ alligator แต่มันแค่สายพันธุ์เดียวกัน มันก็สายพันธุ์เดียวกับ จริงๆจระเข้กับ alligator มันก็สายพันธุ์เดียวกันไม่ใช่วะ แต่เต่า alligator ก็มีนี่นะ ใช่ เนาะ นี่มัน อุ้ย เฮ้ย แปลงร่าง หรืออะไรเนี่ย เฮ้ย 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 มาทุบบ้านกัน บ้าบอ ยืนกันมา เรียงหน้ากระดานกันมา 1 2 1 2 ต้องตายกันบ้างละ ถึก ดีจริง กระสุนจะหมดละ โยนระเบิดไปเล่นกันก่อนนะครับ มีระเบิดให้เล่น เอาไปเล่นกันไป เข้าบ้านไม่ได้หรอก บ้านนี้เจ้าของดุนะจ๊ะ จบยัง จบแล้ว มันดีกว่าเกมนี้ ไม่มีโฆษณาแทรกด้วย ดีมาก เย้ย ไอเราก็นึกว่าจะไม่มีโฆษณาแทรกเลยนะ มันก็ยังมีอยู่จนได้เนาะ พูดไม่ทันขาดคำเลยครับเมื่อกี้นี้ อยู่ดีๆโฆษณาก็โผล่มาซะผมตกใจเลยเมื่อกี้ ด่านที่3 โป๊ะ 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 โหลด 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 ลุงโหลด เร็วหน่อยครับ บึ้ม อ่าฮะ ได้อยู่เรื่อยๆ บ้านเราเราก็ต้องปกป้องเอง ใช้ใครมาปกป้องแทนแล้ว alligator มาอีกละ alligator สายพันธุ์ไหนวะเนี่ย ไม่รู้เหมือนกันว่ามันสายพันธุ์ไหน 1 2 3 4 ยิงมันไป4นัด นัดที่5 นัดที่6 ไม่มีของเล่นละ ชิบหาย มาถึงบ้านละ อุ้ยทุบ อย่าทุบบ้านคนอื่น โดนตีไป2ที โหลดให้ เร็วกว่านั้นลุง มันจะไม่ทันการเอานะ ลุงมันช้ามากเลยอะ จะไม่ทันการได้แบบนี้ ช้าลุง ต้องกดเร็วกว่านี้นะครับ ไม่งั้นไม่ทันการจริงนะเนี่ย ลุงควรจะโหลดให้เร็วกว่านี้ มาละ โหลดรอเลย มันไม่เจ็บด้วย ได้แล้วเนี่ยระเบิดขวด เก็บมาเรียบร้อย แอก แล้วก็เป็ดน้ำ กล่องปฐมพยาบาลหรือเปล่าไม่ใช่กล่องเครื่องมือต่างหาก เล่นเลยแล้วกัน ชึบบึ้ม ยิงเสริมด้วย มันก็แรงดีนะนี่ ของเล่นต้องเสริมทบสมทบกันดีๆ ได้มาอีก1ขวด แต่คงไม่ได้เล่นแล้วมั้งจบแล้วนี่ใช่ไหม แล้วไม่บอกกล่าวกันเลยจบหรือไม่จบ แอก กล่องพยาบาลเหรอ จบแล้วจะซื้ออะไรดีครับ ตอนนี้มีตังค์อยู่ 1,700 ซื้อไอ้นี่ 1,500 แล้วกัน โอเคซื้อไว้ก่อนไง บางทีอาจจะเป็นสิ่งที่จำเป็นต่อไปด่านที่เท่าไหร่เอ่ย อ๋ออันนี้เล่นสปิน เก็บพลัง รับมาเรียบร้อย พร้อมรบครับ มากันเลย มากันเลยครับ เดินมาเดินมา เก่งจริงเดินมา กระสุนหมดเร็วอะ ต้องเล่นไอ้นี่ โยนเข้าไป ไหม้กันทั่วหน้า มันยังทะลึ่งทะลึ่งตึงตัง เดินมาถึงตรงนี้เอานี่ ทุ่มสุดตัวเพื่อเธอคนเดียว นั่นแหละ พอดีมันมีเยอะเอาไปก่อน โอ้ยเยอะจังเลยนะ เอาไปกินคนละอันไป มีให้เล่นก็เล่นไป จบอย่างรวดเร็วเลย ไปกันที่ด่านที่4นะครับแล้วเมื่อกี้คือด่านที่เท่าไหร่วะ เอาละมาด่านที่4ของแท้ๆละ หุย ตัวอะไรอะ ตัวโบนัสเหรอ พายเรือมาอย่างนี้ พร้อมกับมาส่งเหรียญมันไม่ได้มาตัวคนเดียว ที่มันมาพร้อมกับระเบิด มันขี่ระเบิดมายังไงล่ะ ไอ้พวกนี้ แล้วมันขี่มาด้วยความเร็วด้วยนะ เอาไปกินไป โหลดไม่ทัน ระเบิดโดนบ้านพอดี งานนี้ ขี่เข้ามา โหลดให้มันเร็วกว่านั้นหน่อยลุง จะไม่ทันการเอานะ เกือบไป ลุง เร็วเข้า จระเข้เต็มเลยเนี่ย ต้องเร็วกว่านั้น รถนี่มันเร็วกว่านั้น ช้าว่ะ ไม่ทันใจเลย โหลดลุงโหลด เร็วลุงโหลด โหลดเลยลุง เร็ว ด่วน ด่วนมากๆเสียงผมอาจจะดูใจเย็นแต่จริงๆผมไม่ได้ใจเย็นเลยลุง โหลดเร็วเข้า โหช้าว่ะแล้วมาเป็นคอมโบ เกือบไปละ ยังไหวยังไหว เนี่ยไอตัว alligator มาอีกแล้ว alligator alligator ไม่มีของเล่นด้วย โอ้ยชิบหายละ ไม่ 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 อุ้ยถึงบ้าน อุ้ย อุ้ย มันยิงไม่โดนนะดิ โถ่เอ้ย อ่ะระเบิดมา เอ้าจบพอดี อะไรวะ มาครับด่านที่5นะครับรอบสุดท้ายของวันนี้แล้วกัน เดี๋ยวถ้าผมว่าเกมนี้มันก็สนุกดี เดี๋ยวไว้เล่นต่อวันหลัง แต่วันนี้ยังไงก็เล่นให้จบด่านที่5ก่อน มนุษย์ต่างดาวมาขโมยของเราไป มีงี้ด้วยเหรอ มียุงด้วย บ้าบอหรือเปล่าเนี่ย อะไร อะไร มีโจมตีแบบนี้ด้วยเหรอ ยิงมึงนี่แหละ วุ่นวี่วุ่นวายยานอวกาศมนุษย์ต่างดาวบ้าบออะไรอย่างเงี้ย มันมั่วกันไปหมดแล้วเดี๋ยวจระเข้เดี๋ยวยุงเดี๋ยวมนุษย์ต่างดาว มันมั่วกันมากเลย เสียงไมค์อาจจะโคกคากนิดนึงนะครับพอดีว่า เปลี่ยนท่านอนนิดนึงเป็นท่าเล่น เนี่ยครับจากนั่งเล่นเป็นนอนเล่นเสียงก็เลยอาจจะดูแปลกไปหน่อย เพราะว่าปวดคอครับนั่งนานผมก็เลยนอนเลย โชะ ไม่ทันเหรอ ยุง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 มายุงยุง ยุงมา ยุง ยุงยุงมาอุ้ยเจ็บเจ็บมาก ผมมาเจ็บมาก บอกเลยว่าเจ็บมากครับเจ็บมากครับเจ็บมากครับ มารัวกันเหลือเกิน มารัวกันเหลือเกินนะรัวกันเหลือเกินนะ วันนี้ครับไฟนะครับ โชะ1โชะ2เรียบร้อยแบบคอมโบ เรียบร้อยจบอย่างรวดเร็วโอเคครับ ก็คลิปนี้ไว้เท่านี้ก่อนเป็นอีกเกมหนึ่งนะที่ผมรู้สึกว่าผมโหลดมาเล่นแล้วผมประทับใจมาก คือเกมที่ผมรู้สึกประทับใจจริงๆไม่จำเป็นต้องเกมที่ภาพสวยหรือว่า เนื้อหา น่าสนใจนะ แต่เล่นแล้วมันรู้สึกเพลินผมก็โอเคนะครับอย่างเช่นเกมเนี้ยหรือเกมซามูไรพเนจรอะไรเนี่ยนะ ซึ่งผมเล่นแล้วผมรู้สึกดูเพลินนะ เนี่ยมันก็เลยทำให้เล่นได้เรื่อยๆนะครับ โอเคก็เอาไว้เจอกัน EP หน้าแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้ครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ โอเคไปครับผม